สามารถเอาไปต่อยอดได้จริงๆค่ะ
แล้วก็เทคนิคที่ปรับไปใช้ในการเปิดร้านทำงานของเราได้จริงๆอะค่ะ
แล้ววันนี้มาเรียนคลาสอะไรคะ
สระผมสไตล์เวียดนามค่ะแล้ว
กับนวดหน้าใสค่ะ
อ๋อเรียนแล้วเป็นไงบ้างคะได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ความรู้เยอะเลยค่ะได้เทคนิคดีๆ
ได้ความรู้มากเลยค่ะที่จะเอานำไปประกอบอาชีพต่อไปได้ค่ะ
ประทับใจอะไรกับคลาสเรียนบ้างคะ
ประทับใจคุณครูและทุกๆคนที่นี่ค่ะคุณครูน่ารักทุกคนเลยค่ะ
คุณครูให้ความรู้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ แน่นเลยค่ะความรู้เยอะเพราะเพื่อนที่มาเรียนด้วยกันก็สนุกค่ะ
คิดว่าจะนำประโยชน์จากการเรียนไปต่อยอดได้อย่างไรบ้าง
นำไปใช้ที่ร้านค่ะโดยการเปิดสปาเพิ่มค่ะสปาผมเวียดนามสามารถเอาไปต่อยอดได้จริงๆค่ะ
ไปใช้ในการเปิดร้านทำงานของเราได้จริงๆอะค่ะ
อยากฝากอะไรกับเพื่อนๆที่เขาอยากตัดสินใจที่จะมาเรียนบ้างคะ
ถ้าใครที่ลังเลอยู่นะคะก็จริงๆถ้ามาที่เนี่ยได้ค่อนข้างครบเลยค่ะทั้งบรรยากาศการเรียนความรู้ทักษะเทคนิคต่างๆ
ที่นี่สอนดีความรู้แน่นคุณครูน่ารัก
ก็แนะนำค่ะแนะนำให้มา